ชีวิตสับฤดูสวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่หอนาฬิกาสีทองจังหวัดเชียงรายนะครับเห็นไหมครับด้านหลังผมเนี่ยครับ หอนาฬิกานี้นะครับ สร้างขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัย แห่งวัดร่องขุ่นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยงานศิลปะจะเป็นอารมณ์ประมาณพุทธศิลป์นะครับ คือเหมือนวัดร่องขุ่นเลยแต่ต่างกันแค่สีครับ เพราะที่นี่จะเน้นเป็นสีทองครับ ไฮไลท์ พิเศษของมันก็คือ มันจะเปลี่ยนสีได้และบอกเวลานะครับ มีสามรอบนะครับ หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม มันจะมีเสียง แสงประกอบกันก็คือแสดงอารมณ์แบบแสงสีเสียงนะครับ มีเพลงเชียงรายรำลึก หรือดนตรีประกอบเพื่อความสวยงามนะครับ นอกจากนักท่องเที่ยวที่มาชมหอนาฬิกานี้แล้ว จะได้ชมความสวยงามของหอนาฬิกานะครับรอบๆด้านเนี่ยครับนี่ เต็มไปด้วยร้านกาแฟ ไหนอะไหนอะร้านกาแฟ โอ้ยมีเยอะครับ ร้านกาแฟ ร้านของฝาก ร้านสุจินหมูยอ ร้านวันนาของฝาก นะครับ ที่สี่มุมนะครับ เราก็จะเจอร้านกาแฟหลายร้านนะครับ ยอดดอยคอฟฟี่นะครับ มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา มีกาแฟปางขอน เลยไปข้างหลังนี่จะเป็นร้านเชียงรายรำลึกนะครับ ร้านนี้นี่คือนักท่องเที่ยว ชอบมานั่งทานอาหารกลางคืนนะครับ ที่สำคัญหน้าตาดีทั้งนั้นครับ ยังไงนะครับ ถ้าใครมาเชียงรายมาในตัวเมืองนี่เดินเที่ยวเพลินๆช็อปชิลๆกินอร่อยนี่อย่าลืมมาแวะหอนาฬิกาทองคำเขาเคลมว่าสวยที่สุดในประเทศไทยและในโลกนะครับ บาย